พี่แจ๊คดูนี่หน่อย หลอดอัดจาระบีพร้อมน้ำยาตัวนี้ขายดีมากเลยวันนี้แพ็คไปตั้ง200-300 อันเนี่ย มันใช้งานยังไงทำไมมันถึงดีขนาดนี้
นี่ไง
เอ้าใช่เหมือนกันเหรอเนี่ย
อย่างแรกเลยนะ การอัดจระบีที่ว่าต้องเข้าตามซอกหรือในรูเล็กๆสะดวกสบายมาก เพียงแค่กดเข้าไปแล้วก็จระบีก็จะ วิ่งเข้าไปข้างในเอง 2ไม่เลอะมือ ทำงานง่ายมาก เพียงแค่กด จระบีก็ออก
โอ้ ออกง่ายมากเลย
ดูนะ
โอ
จระบีก็อ้อก หรือว่าจะเป็น พวกตุ๊กตาแบบนี้ก็อัดได้นะ ดูนะ มันจะมีรูหัวลูกปืนอยู่ใช่ไหม เราเอาปากมันเนี่ยกดไปที่ลูกปืนเลย ดันเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเข้าไปข้างใน
โอ้ดีเลย
ไม่ต้องใช้มือป้าย สะดวกสบาย
แล้วก็ใส่อย่างอื่นได้อีกไหมนอกจากบาร์หรือตุ๊กตา
ก็ การอัดจระบีที่เขามีแบบประเภทจุกนี้มาหรือว่าเป็นรูที่ว่าจะต้อง
เล็กๆอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ฉีดเข้าไปใช้อันนี้ฉีดเข้าไปได้เลย ง่ายมาก
โอเค
สะดวกสบาย
ว้าวมันดีอย่างนี้นี่เองลูกค้าทุกท่านหากลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้หลอดอัดจาระบีดีๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะสามารถสั่งซื้อหรือสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้านดีจริงการเกษตรจ้า